สวัสดีทุกคน วันนี้วันฮาโลวีน วันฮาโลวีน
เย้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก้อยมาในแนวฮาโลวีนนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูฮาโลวีน เราต้องสมัยนิยมนะคะ เมนูฮาโลวีนของพี่ก้อยก็จะเป็นพิซซ่า แล้วก็ซุปฟักทองเราไปดูกันเลย ไปเลย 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 <laughs> ร้อนมาก ขออนุญาตแกะหน้ากาก <laughs> ร้อนมากๆ พี่ก็จะใช้พิซซ่าสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยฝนตกไม่มีเวลามากๆเลยค่ะ นี่นะคะพิซซ่าเป็นพิซซ่าโฮลวีตนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เป็นพิซซ่าโฮลวีตนะคะ เมื่อสักครู่กล้องไม่โฟกัสนี่ค่ะ ไปเลือกซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในช่องแช่แข็งนะคะ เขาจะสำเร็จไว้เลยนะคะ โอเค เรามาทำกันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ พี่ก็ จะวาง baking sheet นะคะ วางไว้นะคะ แล้วเราก็ นี่เลยค่ะ แป้งพิซซ่านะคะ ที่เราซื้อไว้แล้วแบบสำเร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ก้อย ประหยัดเวลามากเลยนี่ อ้าวไฮไลท์ <laughs> เย้ ตึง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  กี้พี่ก้อยไปซื้อที่เขา ทอดไปแล้ว <laughs> ก็ใส่ผักค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักเคลของพี่มาใส่ นี่นะคะ แมลงต่างๆ ใครกินไม่ได้แต่พี่ว่ามันก็อร่อยดีนะ แล้วก็นี้ค่ะ ผักเคล พี่ก้อยก็จะใส่ผักเคลที่ล้างไว้แล้วนะคะ แซมๆไป นี่แบบเป็นเมนูที่แบบเร่งด่วนมากเลยนะ พี่ก้อยเพิ่งจะกลับจากยิมแล้วก็ฝนตกหนักมากเลย เดี๋ยวจะออกไปลอยกระทง เอาพอเราใส่ผักเคลแล้วก็ มอสซาเรลล่าชีส ง่ายๆเลย <laughs> พิซซ่าของเราก็เป็นแป้งโฮลวีตนะคะ พี่ก้อยซื้อมา ไม่ต้องค่าใส่ผักเคลแล้วก็ชีสแล้ว แล้วก็เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ พี่วอร์มเตาไว้ที่ 180 แล้วก็อบประมาณ 25 นาทีนะคะ ไปเลย ระหว่างที่พี่รอพิซซ่านะคะ พี่ก็จะทำซุปฟักทอง ของไอ้นี่ค่ะ ฟักทอง butternut ก็เอาไส้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกเดี๋ยวเราเอาฟักทองไปผัด ค่ะพี่ก้อยก็ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นฟักทองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็พักไว้ก่อนแล้วเราก็มาเตรียมหอมใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราไปผัดกับฟักทองให้หอมนะคะ แล้วก็มาเตรียมหอมใหญ่ค่ะ ใช้ครึ่งลูกก็พอนะคะ ไม่ชอบหั่นหอมใหญ่เลยก็นี่ที่ปอกเปลือกและล้างแล้วก็มาหั่นนะคะ ก็พอ เราก็ใส่น้ำมันมะกอกก่อนนะคะนิดนึง ใส่หอมใหญ่นะคะลงผัด พอ หอมใหญ่เริ่มนิ่มนะคะก็ใส่ฟักทองค่ะ ที่ใส่หมดนี่เลย ลูกครึ่ง ผัดไปสักประมาณนะ สังเกตดูให้ฟักทองนิ่มนะคะ พอฟักทองเราเริ่มสุกนะคะเราก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำพอท่วมนะคะ พิซซ่า หน้าแมลงของเรา <laughs> ไหม้ไปหน่อยไม่ใช่ไหม้ แมลงมันเป็นสีดำอยู่แล้ว แล้วก็ ชีสเยิ้มๆว้าว ระหว่างที่เรารอซุปฟักทองเย็นนะคะเราก็มาชิมพิซซ่า ของเรา นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วออกจากเตาร้อนๆพิซซ่าหน้าแมลงของเรา ไปชิมกันเลยดีกว่า แล้วก็ถึงเวลากินแล้ว เยิ้มๆเลย ขอแม่มดกินก่อนนะ <laughs> อีกชิ้นหนึ่งค่ะ แมลงใดที่สิบอร่อยนะ เมนูง่ายๆ พอฟักทองเราเย็นแล้วนะคะพี่ก็จะใส่โถปั่นนะคะ ขออนุญาตถอดหน้ากากเพราะว่าร้อนมากค่ะ ก็ เอาฟักทองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่นมค่ะ ก็ใส่นมจืดนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เกลือค่ะ โอเคเอา ถ้าเราปั่นเสร็จเราก็มาเทนะคะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็ คนให้มันเข้ากันแล้วเราจะปรุงรสตรงนี้โดยเกลือนะคะเราตั้งไฟแล้วเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะคะเกลือชมพูนิดนึง แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะนี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะก็ปิดเตายกลงเลยค่ะเสิร์ฟนะคะซุปฟักทอง ร้อนๆเลย เดี๋ยวเราแต่งถ้วยให้สวยๆนะคะ นี่นะคะพี่ก้อยก็จะแต่งด้วย ผักชี เพื่อความสวยงาม นิดนึง นี่ค่ะเสร็จแล้ว น่าทานไหมคะซุปฟักทองขอถอดหน้ากากออกนะคะร้อนมากๆ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะเป็นมือ แค่ฟักทองธรรมดาก็ได้ค่ะ แม่มดชอบจังเลย โอเคลองไปทำกันดูนะคะไว้มาพบกันใหม่ ไปลอยกระทงก่อนนะบาย อร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง ไปละลองไปทำกันดูนะคะแม่มดไปลอยกระทงก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ